สักลายมือเศรษฐีนะคะ สักเกี่ยวกับเรื่องของเส้นหลักทรัพย์ที่ดินนะคะ ส่งเสริมให้กระตุ้นเรื่องของให้มีทรัพย์มีที่ดินนะคะ มีบ้านมีรถนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ กระตุ้นให้มีโอกาสในเรื่องของได้ทรัพย์ได้ที่ดินได้บ้านได้รถแบบไม่คาดฝันนะคะ กระตุ้นเรื่องของฐานหลักทรัพย์นะคะ ที่ดินอสังหาเพิ่มความมั่นคงนะคะ นี่ก็แล้วแต่ฐานกระตุ้นให้แบบว่ามีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะ กู้บ้านกู้รถได้ง่ายนะคะ ซื้อที่ดินก็ได้สำเร็จนะคะเขาเรียกว่ากระตุ้นเกี่ยวกับให้มีทรัพย์นะคะ เป็นการดึงบุญเก่านะคะ ของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้ายิ่งคนยิ่งทำบุญนะคะ บ่อยๆนะคะ ก็จะยิ่งเร่งดวงให้เห็นผลเร็วมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแอ่งเก็บทรัพย์นะคะ ทำให้มีทรัพย์เก็บหาเงินทองมาได้ก็จะทำให้มีเงินมีทองเก็บนะคะ ก็ได้ทำเป็นแอ่งเก็บทรัพย์ไว้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นฐานหลักทรัพย์ หาเงินมาได้ก็จะมีทำให้มีเก็บเงินอยู่เก็บทรัพย์อยู่นะคะ เส้นนี้กระตุ้นเรื่องหลักทรัพย์ทำให้มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะคะทำให้มีแอ่งเก็บทรัพย์หรืออนาคตอาจจะเป็นเรื่องของพวกนายหน้าค้าที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้มีทรัพย์สิน มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นนะคะทำให้มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภได้หลักทรัพย์แบบไม่คาดฝันนะคะ ได้บ้านได้รถที่ดิน อันนี้ฐานบุญเก่าของลูกค้ามีอยู่แล้วนะคะ แก้เหมือนว่ากระตุ้นให้เป็นสีแดงนะคะ สักย้ำ เพื่อเร่งให้ เห็นผลเร็วมากขึ้น เพราะว่าในฐาน ฐานในฝ่ามือของลูกค้ามีอยู่แล้วนะคะ แต่กระตุ้นให้แบบว่า ให้สำเร็จเร็วขึ้น ได้ทรัพย์สินเงินทองได้เร็วขึ้นนะคะ